ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับนานาสาระไก่ชนนะครับ ก็วันนี้ ก็จะมาเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมในในส่วนของการเลี้ยงไก่อบชน เลี้ยงไก่ไปไล่แข็งนะครับพอดี ผมย้อนกลับไปฟังสิ่งที่ผม ได้ทำคลิปไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าผมย้อนฟังแล้วเออมันมี บางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายไปนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมา เพิ่มเติมในส่วนที่มันขาดหายไปนั้นนะครับ เริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ เริ่มเลย อย่างตอนวันแรกที่ผมบอกว่าในการ เลี้ยงไก่นะครับ จากที่เราเช็คไก่จากที่เรา ถ่ายพยาธิเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ วันแรกผมบอกว่าในเราส่วนใหญ่เราจะเริ่มวันจันทร์ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย วันจันทร์ผมบอกแนะนำว่าให้พวกท่านนวมก่อนเลยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ขาดหายไปก็คือว่าก่อนที่ท่านจะนวมนะครับ ก่อนที่ท่านจะนวมไม่ว่าจะเป็นการพันเดือย ปากนะครับ พันปากพันอะไรนี่ปิดให้ดีนะครับ อย่าให้จิกกันได้นะครับ อย่าให้จิกกันได้ ในส่วนที่เพิ่มเติมก็คือในส่วนของก้อยนะครับ ผมลืมแนะนำไปนะครับ การพันก้อยนี่สำคัญ นะครับ เพราะว่าเวลาไก่ที่บินขึ้นไปเนี่ยตกลงมาเนี่ยบางครั้งถ้าเราไม่พันไม่ล็อกก้อยไม่ล็อกอะไรเนี่ยนะครับ ก้อยก็จะหักได้ นะครับ ทีนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าก่อนที่ท่านจะปั้มจะอะไรเนี่ยให้ท่านฉีดยาก่อนนะครับ ฉีดยา ทั้งยาแก้อักเสบทั้งยามันจะมียาฉีดอยู่นะครับ ให้ฉีดก่อนปั้มเลยนะครับ ฉีดก่อนปั้มรวมกับยาบำรุงเลยนะครับ ฉีดครั้งเดียวนะครับ สัปดาห์หนึ่งฉีดครั้งเดียวนะครับ ฉีดครั้งหนึ่ง นะครับ ฉีด วันแรกเลยวันแรกนะครับ เพราะว่าไก่ของท่านจะจะไม่ทรุดโทรมการฟื้นตัว นะครับ ก็จะดีนะครับ การฟื้นตัวจะดีกำลังจะไม่ไม่สูญเสียหายไปไหน นะครับ และอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก่อนที่ท่านจะปล้ำนวมเนี่ยนะครับ ให้ป้อนข้าวด้วยให้มีข้าวในกระเพาะนะครับ สักห้าหกคำนะครับเป็นข้าวสุกนะครับ เป็นข้าวสุก ข้าวสวยข้าวอะไรที่เรานึ่งเสร็จแล้ว หรือเราหุงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ บีบ นะครับ ก็ป้อนนะครับ เพราะเวลาไก่ที่ปั้มเนี่ยเขาจะใช้กำลังมากนะครับ ถ้าถ้ามีข้าวในกระเพาะมีอะไรเนี่ยก็จะช่วยในตัวไก่ให้สามารถดึงพลังงานในส่วนนี้ออกนำไปใช้ไก่เราจะได้ไม่ซูม นะครับ อันนี้ ผมย้อนกลับไปดูแล้วเออลืมนะครับ ลืม ก็ต้องขออภัยนะครับ ทีเนี้ยวันต่อมาเราก็เหมือนเดิมนะครับ ในการ บินกล่องนะครับ บินกล่องวิ่งจานก็ แรกๆใหม่ๆก็อาจยี่สิบหรือสามสิบนะครับแล้วแต่นะครับส่วนการวิ่งวิ่งจานหรือ วิ่งสุ่มก็ประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับดูตามกำลังของไก่ ก่อนที่จะเอาไปบินก็ปล่อยให้ไก่เดินเดินเล่นก่อนนะครับเดินเล่น นะเดินเล่นสักพักหนึ่งท่านก็เอาไป ไปบินกล่องก่อนนะครับ ถ้าถ้าท่านเอาไปวิ่งจานก่อนเนี่ย กำลังไก่อาจจะขาดหายไปนะครับก็จะตกไป ไก่ก็จะไม่อยากบินนะครับแนะนำก็คือให้ท่านบินกล่องก่อน แล้วค่อยมาวิ่งจาน นะ ทีนี้ในคลิปที่ผ่านมาผมบอกว่าถ้ากรณีที่ไก่ไม่ไม่วิ่งจาน เอ้ยไม่ไม่บินกล่องไม่บินหลุมเนี่ยทำยังไงไก่ไม่บินให้ทันทำยังไงนะครับ มันก็มีหลักการอยู่นะครับให้ท่านเอาไก่ไก่นวมเนี่ยใส่กระเป๋า นะครับพันปากนะครับพันปากไก่นวมแล้วก็แขวนไว้นะครับแขวนไว้เหมือนเล่นชิงช้านะครับ อ่าเหมือนเล่นชิงช้าไก่ของท่านก็จะเหมือนเหมือนต่อสู้กันแต่ว่าไก่ตัวที่เป็นไก่นวมจะไม่มีโอกาสได้เตะ นะครับจะไม่มีโอกาสได้ได้เตะแต่จะจิก นั้นเราป้องกันการจิกก็คือต้องพันปากไก่นวมด้วย นะครับก็รู้เหมือนรู้ชิงช้านะไก่ของท่านก็จะมีการเคลื่อนตัวขยับไปมานะครับก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับลองดูนะครับ อ่าแล้วทีนี้ แนะนำอีกอย่างนะครับไก่นวมนี่ ท่านอย่าเอาไก่นวมที่มีแข้งหน้าเยอะนะครับ อืม ถ้าท่านเอาไก่นวมที่มีแข้งหน้าเยอะๆนี่ไก่ของท่านก็จะบอบช้ำ อย่าลืมว่าเตะครั้งสองครั้งนี่ก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับไก่ นะครับจะเกิดความบอบช้ำมาก เพราะนั้นให้ท่านหลีกเลี่ยงนะครับไก่นวมเนี่ยให้ท่านหลีกเลี่ยงไก่ที่เป็นไก่แข้งหน้าเยอะๆนะครับอาจจะโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ถ้าโดนแล้วมันก็ ยังไงล่ะมันก็เสียไก่เราถูกไหมครับไก่เราก็บอบช้ำ นะไม่อยากให้บอบช้ำมาก นะครับ อันนี้ในส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาส่วน อ่าหลังจากที่เรานวมเสร็จอะไรออกมาเนี่ยนะครับ เราก็เช็ดน้ำ บางครั้งก็อ่าเช็ด สำหรับผมก็จะ เช็ดกระเบื้องอุ่นๆนะครับ บางคนบางท่านก็ไม่ใช้กระเบื้องเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช้ขมิ้นแต่สำหรับผมเนี่ยใช้อยู่นะครับใช้อ่อนๆนะครับใช้ อ่าเช็ดหน้าเช็ดตาบางๆนะครับเอากระเบื้องอ่อนๆอุ่นๆนะครับ ลูบไปนะครับ อ่าแล้วก็เอา ถ้ามี Counterpain นะครับเอา Counterpain เนี่ยนวดด้วยนะครับเวลาเรานวมไก่นวดเบาๆนะครับไก่ก็จะผ่อนคลายนะครับ การเคล็ดขัดยอกพวกนี้ก็จะหายไปแล้วก็ฟื้นตัวเร็ว นะครับถ้าท่านไม่มี Counterpain ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่ได้ ไม่ได้หมายว่าต้องเอา Counterpain อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นก็ได้นะครับยี่ห้ออื่นก็ได้ นะแต่ผมผมไม่รู้จะแนะนำยังไงก็เลยพอดีคิดถึงแต่ Counterpain นะครับแต่ต้องเป็นสูตรร้อนนะครับให้ท่านนวดเบาๆคลึงเบาๆ แล้วก็ ลงขมิ้นเล็กน้อยนะครับ บาดแผลมันจะได้หายเร็วหน่อยนะครับบริเวณใบหน้าตามเนื้อตามตัวนะครับเช็ดเบาๆนะครับเอาขมิ้นเบาๆนะนี่สำหรับไก่สำหรับสูตรของผมนะแล้วก็ป้อนยา ป้อนอาหารป้อน ยาบำรุงนะครับไส้แตงนี่ยังขาดไม่ได้นะครับไส้แตงเมื่อมะเขือเทศนี่ก็ ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับมะเขือเทศ อ่าแต่ที่เพิ่มเข้ามาก็ถ้ามีถั่วลิสงดิบก็ดีนะครับชุบน้ำผึ้ง นะ อ่าแล้วก็บอระเพ็ดนะครับบอระเพ็ดชุบน้ำผึ้งนะครับป้อน แต่โดยส่วนใหญ่บอระเพ็ดก็จะอยู่ในยาลูกกลอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะครับไก่ก็จะ กระปี้กระเป๋าดีนะครับขับถ่ายได้ดี นะ ส่วนวันอื่นๆก็ ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับอธิบายไปแล้วกัน ในส่วนอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับส่วนตอนเย็นอ่าทีนี้สำหรับบางท่านที่มีเวลานะครับตอนเย็นช่วงบ่ายสามบ่ายอะไรถ้าท่านมีเวลาก็อาจจะบินกล่องเบาๆนะครับบินกล่อง แล้วอาจจะให้วิ่งสุ่มเบาๆดูนะครับ แล้วก็เช็ดหน้าเช็ดตาเบาๆนะครับเช็ดหน้าบางๆ เช็ด แล้วก็ ถ้ามีทองหยิบทองหยอดก็ดีนะครับ นะทองหยิบทองหยอดป้อนหน่อยนะครับก่อนนอน ป้อนข้าว สำหรับข้าวนะครับ ข้าวท่านอย่าให้เยอะนะครับท่านอย่าให้เยอะเพราะถ้าเราให้เยอะเนี่ยไก่ของเราก็จะอ้วนเพราะเราเราไม่ได้ เลี้ยงขุนเพื่อเอาน้ำหนักใช่ไหมครับ พอแต่ว่าให้เต็มกระเพาะเบาๆนะครับอย่าให้ถึงกับแน่นมากจน กินแล้วจนแน่นเหมือนคนเรานะครับถ้าเรากินเยอะเราก็จะอ้วน ทีนี้ออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะลงลงน้อยนะครับลงได้น้อยใช่ไหมเราต้องออกกำลังกายหนักมากขึ้นเพราะฉะนั้นการกินข้าวให้ข้าวให้ไก่กินเนี่ยท่านต้องดูนะครับแต่ละตัวกินไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน นะครับให้พอประมาณ ท่านคิดว่ากระเพาะไก่นั่นแหละอย่าให้เต็มจนแน่นนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเป็นหลักการ นะครับเป็นเคล็ดลับนะครับ ส่วนในตอนช่วงของตอนพักไก่ อ่าพักไก่ ในช่วงของหนึ่งวันนะครับบางคนก็พักหนึ่งวันสองวันเนี่ยก็ก็แล้วแต่นะครับก็ไม่เป็นไร นะก็ให้ท่านผ่อนคลายนะครับให้ท่านผ่อนคลายโดยการอาบ อ่าแชมพูให้นะครับคลายกล้ามเนื้อคลายอะไร นะครับในช่วงที่พักไก่เนี่ยท่านไม่ต้องไปปล่อยปล่อยลู่วิ่งไม่ต้องไปปุยไปปล่อยลู่ที่มันกว้างแล้วนะครับ ให้ท่านเอามาขังสุ่ม นะครับ บางคนก็จะเอาเอามุ้งคลุมแต่โดยลักษณะนิสัยของไก่แล้วเนี่ย ตอนกลางวันเนี่ยไก่ไม่นอนอยู่แล้วนะครับถึงท่านคลุมไก่ก็ไม่นอนนะครับ นะยิ่งถ้าอากาศร้อนเนี่ยท่านยิ่งไปคลุมเนี่ยอาจจะทำให้ไก่ ทรุดได้นะครับให้ท่านคิดถึงธรรมชาติของไก่ให้มากที่สุด นะครับเขาชอบอยู่แบบไหน นะแล้วช่วงการนอนนะครับช่วงยิ่งช่วงที่เราจะเอาไปไล่แข็งเนี่ยท่านจะเปลี่ยนสถานที่นอนนะ นะครับไก่เคยนอนที่ไหนเอานอนที่นั่น เหมือนคนเรานะครับพอถ้าเราย้ายที่นอนเนี่ยแปลกที่แปลก ถิ่นนะครับเราก็จะนอนไม่ไม่หลับไก่ก็เช่นเดียวกันนะครับเคยนอนที่ไหนเอานอนที่นั่น นะ อ่านี่คือช่วงของการพักไก่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับเพิ่มเติมในในส่วนคลิปที่มันขาดหายไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ